สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ในการที่เพื่อนๆนะครับจะก้าวเข้าไปถึงขั้นหงายท้องตีลังกานะครับ หรือหรือ สาม ดี นะครับ มีท่าหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรจะละเลยนะครับ ก็จะเป็นท่าเดินทางถอยหลังนะครับ การเดินทางถอยหลังเนี่ยเป็นอะไรที่ยากกว่า nose in อีกนะฮะ nose in น่ะถือว่ายากแล้วนะครับแต่เดินทางถอยหลังอ่ะถือว่ายากกว่านะครับ เดินทางถอยหลังเป็นเลขแปด เดินทางถอยหลังเป็นวงกลมนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำด้วยนะครับ ในการเดินทางถอยหลังเนี่ยก็คือเราก็จะเดินทางแบบนี้นะครับ ก็คือแทนที่จะเอาหัวนำแต่แต่ถ้าเดินทางหัวนำเนี่ยหลายๆคนทำได้นะครับ คือปกติก็จะบินแบบประมาณอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเดินทางถอยหลังเนี่ย มันจะต้องควบคุมในส่วนของ elevator เนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับ ในเรื่องของการคุมให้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 มันแหงน พอมันแหงนปุ๊บมันก็จะถอยหลังใช่ไหมครับ พอเวลาเราจะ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 ยก elevator ขึ้นมาเนี่ยให้มันแหงนหน้า มันก็จะถอยหลังทันที แต่ช่วงที่มันถอยหลังเนี่ยเราต้องคุมคุมให้หางมันนำนะครับ ให้หางมันนำนำหน้าไป ไอ้ตรงเนี้ยแหละที่เพื่อนๆจะต้องมาเก็บ nose in ให้ได้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราเก็บ nose in ได้แล้วเนี่ย จนแม่นยำแล้วเนี่ยเราถึงจะมาเดินทางถอยหลังเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมเป็นเลขแปดได้นะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำเดินทางถอยหลังให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำเป็นในส่วนของสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมวนขวาแล้วก็วนซ้ายนะครับ เป็นแล้วก็เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ย ผมจะมาทำเป็นวงกลม แล้วก็เลขแปดต่อๆไปนะครับท่านี้เพื่อนๆต้องฝึกด้วยนะครับ อย่าละเลย การเดินทางถอยหลังอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่ากดดันบีบหัวใจนะครับ แล้วก็สร้างความกดดันให้เราอย่างมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำได้เนี่ย เราสามารถที่จะไปต่อเป็น สาม ดี ได้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Forza ลำนี้นะครับ บินเดินทางถอยหลังกันได้เลยนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนลำนะครับ ผมจะเล่นทั้งมัลติทั้งโดรนนะครับ ทั้งเครื่องบินปีก ก็ต้องมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนลำให้มันเป็นลำของมันด้วยนะฮะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฮออาจจะเสียเบรดนะฮะ เปิดวิทยุแล้วแล้วก็สับโฮนคาไว้ทำให้เป็นนิสัยนะครับ วันนี้ว่าจะบินกอบบินให้เพื่อนๆได้ดูแต่ว่าแบตลืมชาร์จนะฮะ ก็เลย ก็เลยเอา Forza มาบินดีกว่านะครับ ใช้แบต สองพันเจ็ดร้อย เหมือนเดิมนะครับ เจนนะครับ ก้อนนี้ แอมเยอะหน่อย ความจุเยอะหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเดินทางเป็นสี่เหลี่ยม บนซ้ายแล้วก็บนขวาก่อนนะครับ แล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวจะเป็นวงกลมนะครับ อ่าเซตตัวแล้วนะครับ ก็เอาฮอไปวาง พร้อมแล้วนะครับกับ JR FORZA นะครับ บินเดินทางถอยหลังนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะวน เดี๋ยวผมจะวนอ่าทวนเข็มนาฬิกาก่อนนะครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ นะครับ ครับ ไปทางขวาก่อนนะครับ หยุดอยู่กับที่นะครับ หันหางออกไปนะครับ นะครับ หยุดอยู่กับที่นะครับ ปึ๊บนะครับ มาทางซ้ายบ้างนะครับ หยุดอยู่กับที่นะครับ ปึ๊บ มาทางซ้ายนะครับ ปึ๊บนะครับ หยุดนะครับ แล้วก็หันหางมาทางขวานะครับ แล้วก็เดินทางถอยหลังมา หยุดอยู่กับที่นะครับ หันหางออกไปนะครับ แล้วก็คุมสักนิดนึงนะครับ นะครับ หยุดอยู่กับที่นะครับ หันหางไปทางซ้ายนะครับ ก็ถอยหลังมานะครับ nose in ต้องแม่นนะครับ nose in ไม่แม่นเนี่ยทำต่อไม่ได้นะครับ nose in ต้องเอาให้ได้นะครับ ครับ หยุดนะครับ หันหางไปทางขวานะครับ บินแบบนี้ก็เป็นการสร้างความกดดันนะครับ แล้วก็สร้างทักษะในเรื่องของการเดินทางถอยหลังนะครับ อ่า ไปทางข้างหน้านะครับ หยุด nose in ต้องได้นะครับ nose in ต้องได้ อ่า เดินมาทางซ้ายนะครับ นะครับ เดินมา มาทางขวานะครับ อ่า ตอนนี้เราเดินทางตามเข็มนาฬิกากันบ้างนะครับ อ่า หันมาทางนี้นะครับ basic hop hop สี่ทิศต้องแข็งแรงนะฮะ หยุดนะฮะ ปึ๊บหันหางออกไปนะครับ แล้วก็เดินทางถอยหลังไปข้างหน้านะครับ ปึ๊บนะครับ หันหางไปทางขวานะครับ เดินทางไปทางขวานะครับ หยุดนะครับ หยุดปึ๊บนะครับ เลี้ยงนิดนึง เลี้ยงนิดนึง หันหางเข้ามานะครับ อ่า เดินทางมาทางขวา หยุดนะครับ หันหางออกไปนะครับ พอพันหัวไปทางซ้ายก็ต้องได้ด้วยนะครับ นะครับ เป็นการฝึกสมาธิค่อนข้างที่จะขั้นสูงเลยนะฮะ <laughs> สำหรับใครบางคนนะฮะ อ่า หยุดนะครับ อ่า เดินทางมาทางขวานะครับ หยุดนะครับ นี่เป็นเบสิกที่เพื่อนๆไม่ควรจะละเลยนะครับ การเดินทางถอยหลังเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ วนซ้ายแล้วก็วนขวานะครับ อ่า ทำไม่ได้ก็ต้องมาฝึกกันนะฮะ สำหรับท่านี้ อ่า เดินทางถอยหลังออกไปข้างหน้านะครับ ปึ๊บ หยุดนะฮะ แล้วก็หันหางไปทางขวานะครับ ถอยหลังมานะครับ หยุดนะครับ อ่า เริ่มเริ่มทำเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราคล่องแล้วก็เริ่มทำเร็วขึ้นนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวทำอีกรอบนึงเราจะวนมาทางอีกทางหนึ่งบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้วนอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ อีกสักสองรอบนะครับ อ่า วนมาทางโทนเข็มนาฬิกานะครับ อ่า ถ้าเราทำสี่เหลี่ยมได้แล้วเนี่ย เดี๋ยววงกลมมันจะมาเองนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอัตโนมัติอีกรอบเดียว ถ้าเราบินรอบ normal เนี่ย มันจะไม่ค่อยเปลืองแบตนะครับ อ่า เดินทางถอยหลังนะฮะ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นวงกลมแล้ว โอเคพอนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ เวลาที่ผมเล่นนะรีโมทก็จะคอยงุ้มลงงุ้มลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ มันเป็น อ่า มันทำให้สามารถจะมา มาอย่างนี้ได้นะฮะ ก็คือมันจะคอยงุ้มลงงุ้มลงนะครับ ตามความถนัดของเรานะฮะ เวลาที่บินท่ายากๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ครับก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังฝึก สาม ดี อยู่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าถอยถ้าเดินทางถอยหลังเนี่ย เป็นอะไรที่อ่าค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพื่อนๆจะต้องมาฝึกด้วยนะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นแบบว่า เป็นวงกลม นะครับ วนซ้ายแล้วก็วนขวา นะครับ แล้วก็คลิปถัดไปก็จะทำเป็นเลขแปด เลขแปด เป็นแบบวนซ้ายแล้วก็วนขวาด้วยนะครับ คือผมเองผมก็ไม่ได้เก็บตรงนี้มานานแล้วนะครับ ก็มาเก็บพร้อมกับเพื่อนๆ กันเลยดีกว่า เพราะว่า ในเรื่องของความกระชับเนี่ย ของผมเนี่ยมันก็ค่อยๆเลือนลางหายไป ถ้าผมไม่ได้มาฝึกนะครับ ถ้าเดินทางถอยหลังเนี่ย เราจะต้อง ทำได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำเดินทางถอยหลังได้เนี่ย เราควรจะต้องมา hop nose in ให้แม่นๆก่อนนะครับ ถ้าพอเรา hop nose in แม่นๆแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาเดินทางถอยหลังได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องมาฝึกอีก เพราะว่าบางมุมบางมุมนะครับ ที่เราไปตามจุดอยู่ตามจุดต่างๆเนี้ย บางทีเราบอด นะครับ เราก็ต้องมาเก็บไอ้ที่เราบอดอ่ะ คือให้มันทำให้ได้นะครับ ก็ถือถือว่าเป็นอะไรที่ ท้าทายนะครับสำหรับ ผมมีข้อคิดนิดนึงนะครับกับ เพื่อนๆที่ ฝึก สาม ดี ไม่ได้ นะครับ คือผมบินยังไงก็บินไม่ได้นะครับ คือประสาทมันไม่ไป ส่วนมากจะเป็นกลุ่มคนที่อายุเยอะแล้วนะครับ ในวัยประมาณ หกสิบ กว่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็จะประสาทก็จะช้าลงในการฝึก ตรงเนี้ยก็คือมันต้องใช้ ใช้ประสาทค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับ มันก็เป็นแค่กิจกรรมยามว่างนะครับ เราไม่ได้ไปแข่งกับใคร แต่เพียงแค่ว่าเราแข่งกับตัวเองนะครับ ในการที่เราแข่งกับตัวเองเนี่ย หมายความว่าเราต้องชนะใจตัวเอง เราไม่ได้หมายความว่า คือผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปแข่งขันกับคนอื่น ที่เขาบินเก่งๆนะครับ เราพอเวลาไปเข้าสนามเราเจอคนอื่นเขาบินเก่งกว่าเงี้ย เราก็รู้สึกน้อยใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราบินไม่เก่งเหมือนเขา นะครับ แต่ละคนสไตล์การบินจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เพื่อนๆต้องจำไว้นะครับว่าเราเล่นเพื่ออะไรนะครับ เราเล่นเพื่อความสุขนะครับ ช่วงนี้โควิดด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะต้องอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปทำงาน ก็อาจจะต้องไม่มี คืออาจจะไม่มีกิจกรรมยามว่าง พอได้มาเล่นฮอเนี่ย ได้มา ทำให้เนี่ยประสาทของเราเนี่ยมันได้ มันได้ มันได้รับการฝึกนะครับ ทำให้เรา ได้ใช้สมองอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่าง อย่าไปซีเรียสกับมันมาก อันไหนที่เราทำไม่ได้นะครับ เราก็ต้องยับ ต้องยอมรับตัวเองว่าเราทำไม่ได้ แต่คือว่าเราเล่นเพื่ออะไร เราต้องระลึกเสมอนะครับ ว่าเราเล่นเพื่อความสุข นะครับ เราไม่ได้เล่นไปแข่งกับคนอื่น เราแข่งกับตัวเอง เราตั้งเป้าหมายของเราว่าเราต้องบินได้อย่างนี้ ถ้าเราทำได้ตามที่เราตั้งใจไว้ เราก็จะเกิดความสุขกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่บินไม่ได้ มันเกินความสามารถของเรา เราก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ตัวผมเองผมก็บินได้ สาม ดี ได้ประมาณนี้ แต่ถามว่าผมอยากจะบินเก่งเหมือนคนอื่นไหม ที่เป็นระดับประเทศนะครับ ผมก็อยากบินเก่งระดับนั้น แต่คือผมทำไม่ได้นะ ผมทำได้แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ภูมิใจในสิ่งที่ผมทำได้นะครับ นะครับ เพื่อนๆอย่าไปอย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียสกับมันมาก เอาที่ว่าเราบินเท่าที่เราบินได้ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าบินเดินทางถอยหลังเป็น วงกลมนะครับ ซ้ายขวา ยังไงก็ติดตามรับชมแล้วก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ